สวัสดีครับ วันนี้พี่เอสจะมาสอนวิธีเอาอุปกรณ์เหล่านี้มาเป็นสิ่งนี้ครับ ที่คั่นหนังสือรูปหมีน้อย ส่วนขั้นตอนนั้นจะเป็นยังไงไปดูกันเลยครับ ขั้นแรกให้เราพับกระดาษเป็นรูปสามเหลี่ยมนะครับมาตรงนี้มาตรงนี้นะ แบบนี้เลย ค่อยๆพับนะ เห็นว่ามันตรงแล้วค่อยพับแบบนี้นะครับเป็นรูปสามเหลี่ยมแบบนี้ค่อยๆรีดนะ นี่ นี่ เสร็จแล้วให้เรา ตัดตรงนี้ออกนะครับ ตัดออกแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วให้เราเปิดกระดาษออกมา ให้เราพับตรงนี้มาหาตรงนี้นะครับ แบบนี้ เสร็จแล้วให้เรารีดกระดาษนะครับ ค่อยรีดนะ ไหม เสร็จแล้วให้เราเปิดกระดาษออกมา แบบนี้ครับกระดาษด้านหลัง พอเปิดกระดาษมาแล้วให้เรา พับไปแบบนี้นะครับ พับครึ่งหนึ่ง นี้ มีแล้วค่อยๆรีดนะ แล้วก็เปิดกระดาษออกมา ให้เราปิ้นกระดาษมุมนี้ แล้วก็ทำเหมือนกันครับ มุมนี้พับหามุมนี้นะครับเดี๋ยวพับครึ่งหนึ่งนั่นแหละ โอเค เสร็จแล้วให้เรารีดนะครับ ได้แบบนี้มานะครับ ให้เราบีบกระดาษนี้นะครับ เข้าหากัน นี่ ค่อยๆแล้วก็รีดนะครับ แบบนี้ นี่ พอเสร็จแล้วให้เรา พับมุมนี้เข้านะครับ แบบนี้ตรงกลางนะครับ แล้วก็พับตรงเข้าตรงกลางได้เลย แล้วก็ด้านนึงก็ทำเหมือนกันนะครับ แบบนี้ ก็ค่อยๆรีดนะ เสร็จแล้วให้เราเปิดออกมา แล้วก็พับมาด้านนี้ นะครับ พับเข้าไปด้านนี้นะครับ เสร็จแล้วค่อยเปิดออกมา ด้านนี้ก็ทำเหมือนกันนะครับ พับลงมาแบบนี้ ได้รูปร่างประมาณนี้นะ ให้เราพับกลับมาด้านนี้อีกรอบหนึ่งนี้ แล้วก็ให้พับตรงจอมเนื้อลงมาเลยแบบนี้เลย ให้เปิดออกมา แล้วก็จับตรงนี้นะครับ จะมีกระดาษตรงนี้ให้แบบขึ้นมาแบบนี้ แล้วค่อยๆพับลงไปเลย นี่นะ ปุ๊บ มันจะเป็นหน้าตาแบบนี้นะ แล้วให้พลิกกระดาษมาด้านหลังนะ ให้เราพับเหมือนกันเลยแบบนี้เป็นรูปสามเหลี่ยมมาตรงกลางนะ นี่แล้วค่อยรีดแบบนึงก็ทำเหมือนกันครับพับเข้ามา แล้วก็พับตรงนี้ลงมานะครับ แล้วก็รีดนิดหน่อย ก็เปิดออกมาแบบนี้ สองด้าน ก็ยกกระดาษตรงนี้ขึ้นมานะครับมันก็ด้านนั้นเลย ยกขึ้นมาแบบนี้ แล้วก็ ด้านใน ยกขึ้นมาแล้วมันก็จะพับเข้ามาตรงนี้เองเลยนะครับ ทั้งสองด้านเลยนะครับค่อยๆปรับนะ นี้ นี่ ทั้งสองด้าน มันจะได้หน้าตาประมาณนี้นะ ต่อมาให้เราพับ ตรงนี้นะครับเข้ามาด้านข้างแบบนี้ นี้แล้วก็รีดนะ แล้วก็พับลงไปแบบนี้นะครับ แบบนี้ เสร็จแล้วให้เราเปิดออกมา แล้วก็พับแบบนี้นะครับ ทำแบบตรงนี้ มาไว้ตรงนี้นะครับ มันก็จะได้เป็นหูสวยๆนะ แล้วด้านนี้ก็ทำเหมือนกันนะ ก็พับลงไปเลย แล้วก็พับลงไปนะครับ แบบนี้ นี่ จะได้ รูปร่างแบบนี้นะครับ ต่อมา จะพับเหมือนด้านนั้นนะครับ แบบนี้ เอานิ้วเหยียดเข้าตรงนี้นะครับ แล้วก็ค่อยบีบลง พอเลยหูสองข้างแบบนี้นะครับ ให้เราพับลงมาเล็กน้อยนะครับ แบบนี้ พับลงทั้งสองข้างเลยนะครับ ไม่ต้องลงมาเยอะมากนะครับ ลงมา แค่ไหนนิดหน่อยก็พอนะครับ ไม่ต้องลงมาเยอะ กะเอาได้เลยนะครับ ว่าอยากได้หูใหญ่หรือหูเล็กก็สามารถพับลงมาได้ตามใจ ก็ต่อมาให้เราเปิดตรงนี้นะครับ แล้วก็ให้เปิดทั้งสองข้างนี้ออกมา นี่เลย แล้วก็ให้กดลงนะครับ แบบนี้ แล้วก็พับลงเข้าไปเหมือนเดิม นี่จะได้ออกมาหูสวยๆนะ ด้านหนึ่งก็ทำเหมือนกันนะ เปิดขึ้นมา แล้วก็กดตัวนี้ที่เป็นรอยที่เราพับไว้เมื่อกี้นะครับ ลงไป แล้วก็พับตรงสองข้างนี้เข้าไปนะครับ นี้ เสร็จแล้วให้เราไปด้านหลังนะครับ ด้านหลัง ถ้าตรงนี้ขึ้นมาตรงนี้นะครับ นี้ แล้วก็พับที่รีดนะครับ เสร็จแล้วให้เราเปิดออกมา แล้วตัวนี้มาไว้ตรงนี้นะครับ นี้ เสร็จแล้วให้เราพับตรงนี้ขึ้นมาด้านบนตรงนี้นะครับ นี่เลย แล้วให้เราเปิดขึ้นมาตรงนี้ แล้วต่อมา ให้เราเปิดตรงนี้ออกมานะครับ แล้วพับลงตรงนี้ครับ ตรงนี้ แบบนี้ แล้วก็ปิดลง ได้หน้าหมีน่ารักน่ารักแบบนี้นะครับ ต่อมาเราพับไปด้านหลัง ตัวนี้มาไว้ตรงนี้นะครับ เราพับขึ้นมาแบบนี้เสร็จแล้วนะครับ ให้เราพับลง เท่าไหร่ก็ได้นะ ให้เป็นหาง จะได้เป็นหางจิ๋วๆของหนูเรานั่นแหละ นี่เลย ต่อมาขั้นตอนสุดท้ายเราวาดรูปหน้า หมีน้อยของเรานะครับ ยังไงก็ได้แล้วแต่ทุกคนชอบเลย เดี๋ยวพี่จะวาดแบบนี้นะ พี่จะวาดหน้าออกมาแบบนี้เลย นี่เห็นไหม สวยไหม ต่อมาให้เรา ระบายสีดำลงไปนะครับ ตรงที่เราวาดเอาไว้แบบนี้นะครับ ทาสีดำไป หรือใครแบบว่าชอบใช้ดินสอระบายใส่ก็ได้นะ ก็สวยไปอีกแบบนึง แต่พี่จะลองทาไปเฟิร์สดำแบบนี้นะ เสร็จเรียบร้อย เราก็จะได้ที่คั่นกระดาษน่ารักน่ารัก สไตล์น้องหมีแล้วนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดติดตาม ช่อง S S ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับ